จริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันครับวันนี้อาจารย์จะมาเล่าความฝันนะครับเมื่อคืนเนี่ย เมื่อคืนไม่ใช่เมื่อคืนเมื่อเช้าเนี่ย รุ่งสางเลยเนี่ยฝันดีมากเห็นสีแดงเลยเดี๋ยวเราไปฟังกันก่อนอื่นต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะก็โปรดใช้สติวิจารณญาณก่อนอื่นนะครับขออนุญาตทาแป้งตาแดงนิดนึงครับเพราะว่าตอนนี้ที่อัดคลิป 3:56 ครับทุกคน ชอบมาอัดคลิปเวลาเนี่ยเพราะว่า อาจารย์เพิ่งตอบไลน์นะครับเดี๋ยวค่อยไล่ดึงเข้ากลุ่มนะใครจะเข้ากลุ่มก็รอแป๊บหนึ่งนะครับเนาะระวังมิจฉาชีพด้วยอย่าไปหนึ่งนะครับของจริงเนี่ย ไม่ขายหวยไม่ซื้อไม่พาซื้อหวยซื้อเว็บอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่มีฝากซื้อไม่มีแทงอะไรทั้งสิ้นอย่าไปเชื่อแล้วผมไม่ทักไปคุยไปเล่นด้วยนะครับเนาะระวังส่วนเลขบัญชีอาจารย์มีแค่บจก.นอตตี้เดอะกรุ๊ปถ้าไม่ใช่เนี่ยผมไม่รับผิดชอบนะครับเนาะ074 153 572นะครับหลายคนถามทำไมยังไม่ขึ้นเงินก็ไม่ขึ้นครับเก็บเอาไว้ขิงครับ21อะครับ21อะครับ21อะครับเก็บเอาไว้ขิง <laughs> หยอกหยอกนะครับรักนะจึงหยอกเล่นนะครับหลายคนถามว่าอาจารย์ห้อยอะไรอาจารย์ห้อยชุดตะกรุดท้าวเวสอะไรนี่499ครับ ส่วนเสื้อนี่399ทุกอย่างนี่รวมส่งกำไรใน599กำไรนี่เป็นกำไรชนะจนนะครับปู่องค์ดำนะครับเนาะทุกกำไรจะมี number ที่นี่นะครับว่าจะสร้างเพียง 2,000 เส้นเท่านั้นนะครับเนาะมี A1 ถึง A4 นะครับเนาะส่วนธูปชุดละ199ได้9แท่งบูชาได้เข้าห้อง VIP ฟรีนะครับในห้องก็นี่แหละส่งใบแดงส่งอะไรลงก่อนก็จะเห็นก่อนธูปอะไรก็จะเห็นก่อนแค่นั้นครับใครอยากเข้าก็ให้ลูกให้หลานทำให้ @536 GGKK เดี๋ยวอาจารย์ขึ้นให้นะครับเดี๋ยวอาจารย์ขึ้นให้เนาะ ระวังมิจฉาชีพดูดคลิปไปด้วย ตอนนี้ก็โห 3:00 กว่านะครับมาอัดคลิปให้มาพูดเรื่องฝัน ซึ่ง ผมจะเล่าให้ฟังนะหลายคนก็จะมาด่ามาว่า ไอ้น็อตมึงร้อยวันร้อยเลขมันไม่ใช่นะครับพี่ไปเห็นเพจปลอมนะเพจจริงผมเนี่ยวันเดียวก็เลขเดียวนั่นแหละและการให้เลขของผมเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเช่นผมพูดเรื่องเลขฝันเนี่ยเลขฝันเนี่ยมันก็ไม่ได้หลุดออกจากใบแดงเลยถ้าผมฝันไม่ตรงกัน ผมจะไม่พูดถึงแต่เนี่ยผมฝันมันมาตรงกัน หรือว่าไปจับปิงปองในถ้ำมันก็ตรงกันคือทุกอย่างมันตรงมันก็ไม่ออกจากสี่คู่แล้วผมบอก ทุกคนไปแล้วมันมีใครไม่ถูกกับผมสารภาพมาหน่อย ใครไม่ถูกผมบอกว่ายังไงงวดก่อนเลขมีอยู่สี่คู่อย่าตัดออกนะพี่ตัดตัวไหนออกออกตัวนั้นจริงไหม จริงไหมเอาผมถามจริงไหม จริงไหม21พี่ไปตัดออกใช่ไหมเพราะพี่คิดว่ามันเพิ่งออกใช่ไหมยอมรับมาทั้งที่เลขที่ผมเน้นมี29 21 91 25แต่ผมเน้น29 21 91เนี่ย3คู่เนี่ย25ผมแทบไม่พูดถึงเลย พี่ไปตัดออกใช่ไหมเหมือนผมนี่ผมซื้อทุกใบครับลอตเตอรี่มีหมดครับแต่ชอบตัวไหนผมบอกแล้วค่อยมาเพิ่มเอา แต่ผมก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันออกอะไรผมพูดอยู่ทุกคลิปนะว่าคนอย่างผมเนี่ย ไม่รู้ว่าหวยออกอะไรนะครับถ้าผมรู้ผมจะซื้อเองผมรวยไปแล้วนะครับเนาะฉะนั้นใช้สติวิจารณญาณเงินอยู่ในกระเป๋าของท่านไม่มีใครไปบังคับพี่ไม่ซื้อพี่ไม่เสียเงินครับผมพูดแค่นั้นพี่ชอบพี่ก็ค่อยซื้อแล้วก็สนับสนุนลอตเตอรี่ถูกกฎหมายนะครับ อย่าไปตัดออกเพราะว่าอะไรพี่อาศัยดวงผมกับดวงพี่พี่ก็รู้ว่าผมสร้างบุญบารมีหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันอาจจะ ดีกว่านิดนึง เลขมันมีอยู่100ตัวนะผมตัดเหลือแค่4คู่ผมเอาออกตั้งให้ตั้ง96ตัวแล้ว4คู่เนี้ยสมมุติพี่ซื้อเนี่ยซื้อหมดเนี่ย มันก็ซื้อไหวอะครับทุนน้อยก็ซื้อน้อยสิ ใช่ไหมซื้อ5 บาท10 บาทก็ไม่หมดเยอะดีกว่าพี่ไปตัดออกพอพี่ไปตัดออกมันพอมันออกมาพี่เป็นทุกข์อีกพี่นอนไม่หลับพี่เสียดาย พี่ก็จะบอกว่าเดี๋ยวลองงวดหน้า งวดหน้าเรายังไม่รู้เลยว่าผลมันจะเป็นยังไงทำไมไม่เอางวดนี้ให้มันรอดก่อน ใช่ไหมอย่าไปตัดออกครับซื้อก่อนครบหมด ค่อยชอบตัวนึงค่อยมาเพิ่มอย่างน้อยก็ได้ทุนคืนคิดแบบนี้ฟังนะอันนี้แล้วเลขเราเข้ามานี่2งวดแล้วงวด43ก็ไม่ได้งวด21ยังไม่ได้อีก พี่จะเอางบไปได้งวดไหนครับใช่ไหมผมก็ช่วยเต็มที่แล้วงวดเมื่อกี้เนี่ยมันมั่นใจมากเพราะว่าอะไรปู่มาขำ งวดนี้ก็ฝันแล้วแต่ว่ารอปู่รออะไรอีกหลายอย่างครับ ต้องบอกเลยว่าใบแดงของเรานะเป็นเพียงแนวทางนะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4นะครับซื้ออีหยังก็ได้ขอให้มี4 49 41 91แล้วก็47 49 41 91แล้วก็47ครับ3ตัวมี491กับ497 491กับ497 49 41 91แล้วก็47เม็ดเดียว49 94ครับเม็ดเดียว49 94นะครับเนาะส่วนตัว ที่ผมตัดออกก็คือ42ก็ไม่เป็นไรก็ผมเอาไว้นั่นเพราะว่ามันอาจจะ มันเป็นเลขส่งท้ายปีไงแต่ไม่เป็นไรเอาออกไว้นั่นจริงๆเลข2เนี่ยก็ถือว่าเด่นนะผมเอาออกไปแต่ไม่เป็นไรผมขอปู่ไปเป็น4แล้วทีนี้ผมฝันว่าผมเนี่ยไปทำข้อสอบเพราะผมบอกปู่ว่าปู่ลูกเลือกตัวไหนปู่ก็ตามลูกเลือกนะลูกเลือก49 41 91 47ปู่ก็ตามนี้ถ้าผมถามผมว่าผมชอบอะไรสุดผมชอบ41กับ47กับ49ครับงวดนี้41 47 49แล้วก็91 91ก็ยังชอบเพราะว่ามันฝันได้ก็เอาไปนี้ผมชอบ41แล้วกันที่สุดนะคือทีนี้ตามสูตรเลยตามสูตรถ้าจะเอาจริงๆตามสูตรความน่าจะเป็นก็น่าจะเป็นตำแหน่ง41ตำแหน่งนี้เลยขอให้ล่างก่อนนะปูเด้อขอล่างก่อนเด้อปูเด้อให้คนซาใส่ทั่วแผ่นดินให้คนซาหลังปีใหม่นะปูเด้อคนเสียในมางานหลายคู่หลายผมฝันว่าผมไปสอบ ผมได้ลำดับที่941ครับในข้อสอบ941พี่น้อง941ตำแหน่งนี้เลย ก็ไปหาลอตเตอรี่ด้วยละกัน ไปหาลอตเตอรี่ในเด้อพี่น้องห้าได้เนาะก็ตัดเล่น94 91 41ใช่ไหม47นี่ก็สวยทำไม47มา47นี่มันมาจาก41ไง41กับ47มันตัวเดียวกันส่วน46ใครอยากกลับหัวก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าผมบอกปู่ถ้าจะมาก็ไม่ต้องกลับหรอกมันจะเยอะ บางคนเขารูด4วิ่ง4สายวิ่งก็ได้4ก็ถือว่าเด่นเด่นเด่นครับเด่นพอตัวเพราะ4ซ้ำอยู่2ตัวเลยเด่นอยู่นะครับเด่นอยู่ เลขวิ่งที่มันเด่นนะจริงๆมันจะมี4มี1มี2ประมาณเนี้ย บางคนก็อาจจะไปซื้อ1 4 2ก็แล้วแต่นะเผื่อชอบนะแต่ว่าเดี๋ยวมันจะเยอะไปเดี๋ยวเราซื้อเยอะไปสุดท้ายมันถ้าเป็นตัวแถมตัวอะไรค่อยไปซื้อเพิ่มเอานะครับเนาะเผื่อชอบเผื่อชอบ แต่ว่าผมว่าถ้าออกก็41เนาะ41 41นี่แหละ บางคนอาจจะชอบ24ใช่ไหมก็ไม่เป็นไรผมขอปู่แล้วว่า24เอานี้ขอ41สปูตามสูตรก็คือ43 21แล้วก็41ครับตามสูตรนะก็เป็นประมาณนี้941ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับมาเล่าฝันให้ฟังนะครับแล้วก็ขอให้มีความสุขขอบคุณที่ดูคลิปขอบคุณที่แบบดูทุกคลิปไม่กดข้ามโฆษณาขอบคุณมากๆขอบคุณที่คอมเมนต์อย่าลืม3 มกรางานไหว้ครูตำหนักปู่ใหญ่น็อตนะครับขอเรียนเชิญทุกคนนะครับมางานน้ำกันเด้อพี่น้องกะเวลา10 โมงเช้าในงานมีเหรียญแจกรุ่นรวยไม่เลิกครับใครบนกับปู่ไว้อะไรยังไงก็แก้ซะใครอยากบอกว่าเอาแป้งเทใส่หัวก็ไปเทซะงวดหน้านะครับทุกคนเป็นพยานนะ ถ้าสำเร็จผมนี่ให้เทแป้งเป็นโหลเลยทั้งดินสอพองออกมาเลยผมสิไปโลตัสพร้อมไปฟ้อนนอนๆอยู่หน้าโลตัสเด้อพี่น้องเป็นพยานในผมเนี่ยเนาะครับเนาะแล้วทุกคนก็บนไว้ทาเอาแป้งเทใส่เหมือนกันนะต้องรับคำท้านะขอให้โชคดีผิดถูกเราไม่รู้อาจารย์ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงแต่ทุกอย่างที่อาจารย์ทำอาจารย์ตั้งใจมาด้วยความศรัทธาแต่ว่าตอนนี้พลังสูง เพราะว่างวดนี้ก็โอ้โห 99% ได้อะขออีกแค่ปุ๊บอันเดียวก็ถึงแล้วนะครับปู่ฟังเราอยู่ปู่ได้หัวเราะเห็นไหมหัวเราะผมไปเซเว่นเห็นคลิปไหมไปเซเว่นแบบโอ้โหอายอะครับ ปู่ทีนี้ผมอยากไปโลตัสนะปู่จัดให้หน่อยนะวันนี้ก็ความมั่นใจก็ มีพอสมควรยิ่งมาฝันเห็น941ผมว่า แต่แบบขอปู่เอาล่างก่อนปู่เอาล่างก่อนปู่บนค่อยว่ากันปู่อีหลีเอาล่างก่อน เอาล่างก่อนเด้อให้เขาห้องมาคือเก่า41 41เด้อบัดนี้ให้ผมได้ซื่นใจคืองวดก่อนงวดก่อนพี่เคยผมลองมา21 21ผมก็เลยซื่นใจเต้นทาเลยผมว่าวันนี้ก็41ก่อนบนจังว่ากันบนจังเก่า41เอาล่าง41เด้อปู่เด้อสาธุเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับหลับฝันดีอย่าลืมไปหาลอตเตอรี่ได้พี่น้องมีสตินะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมใครแชร์ขอให้รวยครับสวัสดีครับ
พี่น้องตอนนี้เฮาเหมาลอตเตอรี่ครับเมิดแผงเลยกับเมิดเงินไปหลายอยู่เพราะงวดก่อนถูกเยอะนะครับน้องงวดนี้นะครับ รู้ไหมอาจารย์ซื้ออะไรบ้างนะครับ2 มกราคม 2568 ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีซีซื้ออีหยังก็ได้ขอให้มีซีพี่น้อง 49 41 91 47 49 41 91 47 3 ตัวมี 941 กับ 497 491 กับ 497 นะครับ941 กับ 497 เม็ดเดียว 49 กับ 4 เม็ดเดียว 49 กับ 4 ครับนี่ครับแต่ตอนนี้เน้นมากในชุดก็คือ จะเห็น 941 เยอะมาก 941 บักหลายเลยพี่น้อง นั่นแหละเนาะเป็นเพียงแนวทางโปรดใส่สติวิจารณญาณ ใครกดไลค์กดแชร์คอยถูกรางวัลที่1นะครับเด้อไปเฮงๆรวยๆครับ